ทางนี้เจอแล้วนะคะสำหรับกระทะที่ทอดไข่ดาวแล้วได้หน้าตามาประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นกระทะที่หมีเพิ่งได้มาล่าสุดของครัวหลงน่านค่ะ เป็นกระทะอลูมิเนียมขนาดกว้างอยู่ที่ 33 เซนเพราะว่าเบอร์ที่หมีกดมาคือเบอร์ 14 นี่เป็นการทำไข่ดาวครั้งแรกจากกระทะอลูมิเนียมตัวนี้จากครัวหลงน่านเลยค่ะ หลังจากใช้งานบอกแล้วไม่เกินจริงสำหรับกระทะอลูมิเนียมที่ทอดไข่แล้วก็ไม่ติดกระทะแบบนี้แถมยังได้ไข่ดาววงกลมแบบนี้เลยค่ะ หน้าตาออกมาน่าทานมากเลยค่ะ แต่ว่าก่อนใช้งานใครที่ได้กระทะอลูมิเนียมตัวนี้ของครัวหลงน่านไปแนะนำให้ทำตามขั้นตอนก่อนใช้งานให้ถูกต้องค่ะ แล้วก็ใช้งานออกมาก็จะถูกอกถูกใจแบบนี้เลยค่ะ เช้าวันนี้ก็ได้ไข่ดาวสวยๆใส่กล่องข้าวไปทำงานแล้วค่ะ ใครที่ยังไม่เจอกระทะที่ถูกใจลองดูกระทะตัวนี้ของครัวหลงน่านเลยค่ะ ถ้าอยากได้ไซส์เท่ากับที่มีใช้งานอยู่คือเบอร์ 14 และยังมีอีก 2 เบอร์ก็คือเบอร์ 15 แล้วก็เบอร์ 16 ค่ะ แถมกระทะอลูมิเนียมตัวนี้ยังมาพร้อมด้ามที่จับถนัดมือแล้วก็วางกับเตาแก๊สที่หอพักได้พอดีแบบนี้เลยค่ะ นอกจากวันนี้มีไข่ดาวสวยๆแล้วยังมีซูชิใส่กล่องข้าววันนี้ด้วยค่ะใครจะตามพิกัดกระทะครัวหลงน่านมีปักไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ